สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเมฆ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อการจากไปของราชินีแห่งเมลโรมาร์คคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาจากในนิยายนะครับ ถ้าใครไม่อยากฟังสปอยก็ปิดเสียงและดูคลิปต่อได้นะครับ ราชินีแห่งเมโลมาร์คชื่อของเธอก็คือมิเดเลียควีนเมโลมาร์คนั่นคือชื่อเต็มขององค์ราชินีนะ ทางเรื่องเราแทบจะไม่ได้ยินชื่อของเธอเลย จากนี้ผมจะขอเรียกราชินีว่าชื่อมิเดเลียแล้วกันนะครับ การจากไปของ มิเดเลีย เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในนิยายเล่มที่ 16 ของผู้กล้าโล่ผงาดนะครับ หลังจากที่จัดการโฮโอได้สำเร็จแล้ว และได้เสียบุคคล เสียกำลังพลและทหารไปมากมาย เมื่อนาโอฟุมิได้กลับมาที่วัง แล้วมิเดเลียก็ได้มารายงานว่าคิรินนั้นที่เป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ตัวที่ 3 นั้นได้ถูกปลดปล่อยออกมา และได้ถูกอาณาจักรโฟเบียสจัดการไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่คนที่จัดการไปนั้นก็คือผู้กล้าแห่งแซ่ที่อยู่ที่อาณาจักรโฟเบียส และด้วยที่นาฟูมิสงสัยว่าทำไมผู้กล้าของโฟเบียสนั้นไม่มาช่วยพวกเขาต่อสู้กับโฮโอกัน นาฟูมิจึงได้ไหว้วานให้องค์ราชินีนั้นช่วยติดต่อไปที่อาณาจักรโฟเบียสหน่อย เพื่อจะได้เข้าไปคุยและเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทำไมเขาไม่มา และนาฟูมิสงสัยว่าพวกเขาอ่ะเป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ด้วย หลังจากนั้นนาฟูมิและก็ปาร์ตี้ของเขาและก็องค์ราชินีนั้นได้ไปที่อาณาจักรโฟเบียส และเมื่อไปถึงอาณาจักรโฟเบียส พวกเขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่สวมมงกุฎของราชา แต่ลักษณะภายนอกนั้นดูไม่เหมือนกับราชาเลย เขาชื่อว่าทาคุโตะ ซึ่งเป็นผู้ครอบครองอาวุธสืบเชื้อสายแซ่ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นนาฟูมิสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่เป็นมิตรกับพวกเขาแน่นอน ถึงแม้ว่านาฟูมิจะวางแผนไว้อย่างดีว่าเมื่อเข้าไปแล้วเขาจะทำอะไรบ้าง แต่แผนของเขาก็ต้องล่ม เพราะฝ่ายตรงข้ามนั้นมีพลังที่สามารถขโมยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ นาฟูมิพยายามถามหาเหตุผลทำไมพวกเขาจึงไม่ไปช่วย จึงได้รู้ความจริงว่าคนที่ทำให้โฮโอต้องคืนชีพกลับมาแล้วทำให้ผู้คนต้องตายไปนั้นก็เป็นฝีมือของทาคุโตะนี่เอง นาฟูมิปาร์ตี้ของเขาและคนของอาณาจักรมิโรมาร์กนั้น พยายามต่อสู้กับคนของอาณาจักรโฟเบียสอย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถต่อสู้กับทหารพวกนั้นได้เลย เพราะเนื่องจากอาณาจักรนี้มีอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่ก้าวหน้ากว่าประเทศอื่นเป็นอย่างมาก และสุดท้ายนาฟูมิก็พลาดท่า นาฟูมิก็ถูกชิงอาวุธศักดิ์สิทธิ์โล่ไปทำให้เขานั้นกลายเป็นแค่คนปกติ นาฟูมิและคนอื่นๆพยายามหนีออกจากอาณาจักรโฟเบียสอย่างสุดกำลัง แต่เหมือนว่าแผนที่เขาวางมานั้นจะถูกสกัดกั้นจากทาคุโตะหมดเลย และในช่วงเวลาที่นาฟูมิกำลังหนีนั้น ทาคุโตะนั้นได้เปิดการโจมตีบางอย่าง มาโจมตีใส่นาฟูมิและราชินีมิเดเลีย นาฟูมิพยายามจะเอาตัวเองไปปกป้องราชินีมิเดเลีย แต่พลังโจมตีนั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก และมันมีผลของคำสาปติดอยู่ในพลังของโจมตีนั้นด้วย ทำให้นาฟูมินั้นตกอยู่ในอาการโคม่า และราชินีมิเลียก็เช่นกัน และในตอนนั้นรัฐเลียจึงอาสาที่จะสกัดกั้นเหล่าทหารของโฟเบียสและปล่อยให้ทุกคนหนีและปล่อยให้ทุกคนนั้นหนีออกไป รัฐเลียพยายามยื้อเวลาให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ และทุกคนก็ได้หนีออกไป และกลับมาที่เมโลมาร์กในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั้น นาฟูมิก็ได้รับรู้ถึงสถานการณ์ทุกอย่าง แต่เขาไม่สามารถขยับและเคลื่อนไหวได้ บาดแผลที่เขาได้รับนั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก ตัดไปทางราชินีมิลิเลีย ด้วยความที่เธอนั้นเป็นแค่คนปกตินั้นไม่ใช่ผู้กล้าอะไร บาดแผลที่เธอได้รับนั้นสาหัสสากรรจ์เป็นอย่างมาก และมันยังมีผลของคำสาปติดมาทำให้บาดแผลของเธอนั้นรักษาได้ยาก ยากเป็นอย่างมาก และในวาระสุดท้ายของเธอนั้น เธอได้สั่งเสียกับลูกสาวของเธออย่างเมลตี้และพระสวามีของเธออย่างอัลเครว่าให้เขานั้นลืมเลือนความแค้นไปเถอะ ปล่อยให้มันเป็นอดีตไปซะ และให้ความร่วมมือกับผู้กล้าโล่ซะ มันจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก จากนั้นราชินีมิเลียก็ได้จากเราไป เหลือไว้เพียงแค่เจตจำนงของเธอที่จะปกป้องโลกและปกป้องประเทศของเธอ และนี่คือส่วนที่เนื้อหาก็มีประมาณนี้แหละครับ ในช่วงของราชินีมิเลียจากไป ไม่ได้ยาวมากนะครับ งั้นผมก็ขอรวมเหตุผลที่อัลเครเลิกเกลียดผู้กล้าโล่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เหตุผลที่ อัลเครเลิกเกลียดผู้กล้าโล่ก็ อย่างที่พูดไปในส่วนของ ราชินีมิเลียนะครับ คือเธอได้สั่งเสียไปแล้วว่าเลิกเกลียดผู้กล้าโล่ได้แล้วละทิ้งความเกลียดชังในอดีตซะ แต่หลังจากนางสั่งเสียไปอัลเครก็ยังไม่ได้สำนึกผิดหรือละทิ้งความเกลียดชังนะฮะ ยังมาต่อว่านาโอฟุมิต่อ ทำไมไม่ปกป้องเธอนายเป็นผู้กล้าโล่นะ ทำไมเธอไม่ปกป้องเธอต้องเอาชีวิตคนแรกสิเพื่อปกป้องเธอนะนาโอฟุมิเลย life coach ให้อัลเครฟังไปรอบหนึ่งเขาพูดประมาณว่านาโอฟุมิพูดประมาณว่า นายอ่ะอย่าทำให้เจตจำนงขององค์ราชินีต้องเสียเปล่าสิ นายคือใคร นายคือพระราชาแห่งอาณาจักรนี้ใช่ไหม นายเคย ชื่อว่าปราชญ์ผู้ทรงปัญญาใช่ไหม ทำไมนายไม่รีดศักยภาพตรงนั้นออกมา ทำเจตจำนงของเธอให้กลับคืนมา ดูแลเจตจำนงของเธอฝากทุกอย่าง เธอได้ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้นายแล้ว นายต้องทำให้ได้ จากนั้นอาเคก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองสักนิดหนึ่งแป๊บๆหนึ่งและนึกถึงหน้าลูกสาวของตัวเองปุ๊บ โอเค ฉันจะละทิ้งความเกลียดชังนี้เพื่อภรรยาและลูกของฉัน แล้วหลังจากนั้นคาถาที่เขาเคยจากเข้าไปก็กลับคืนมา และเขาก็ได้รับฉายาปราชญ์ผู้ทรงปัญญากลับคืนมาอีกครั้ง อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมด แล้วนะครับ ขอรวมไว้ที่นี่เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไปละ